กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาดูดวงกันนะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะครับในเดือนตุลาคมเนาะจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็หยิบไพ่มาทั้งหมด10ใบเป็นการเสี่ยงทายนะครับฉะนั้นดูเป็นแนวทางนะครับ อาจจะไม่ตรงทั้งหมดนะ ดูแล้วนะครับสามารถกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับการทำวิดีโอในครั้งต่อๆไปนั่นเองครับเนื่องจากว่าช่องนี้นะครับจะสังเกตว่ายอด ติดตามไม่เพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับยอดวิวน้อยเพราะว่าเนื่องจากว่ามันโดนปิดกั้นการมองเห็นอยู่ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดจากอะไรนะครับ ซึ่งตัวผมเองก็ไม่ได้ เชี่ยวชาญในด้านการทำวิดีโอทาง YouTube ซะทีเดียวนะครับ ก็ศึกษามาบ้างแต่ว่าเหมือนกับลองทำหลายอย่างแล้วนะครับ มันเหมือนไม่เจอทางออกนะครับ มีคนแนะนำให้ซื้อโฆษณา ซึ่งจะบอกตรงว่าช่องนี้นะครับที่ทำมาเนี่ยยังไม่ได้เงินเลยนะครับ ก็คือทำไปเรื่อยๆเนาะเราก็ไม่ได้รับดูดวงเป็นอาชีพนะครับ ไม่ได้ค่อยรับดูดวงให้ใครฉะนั้น รายได้จากการดูดวงนั้นแทบจะไม่มีเลยนะครับ ผมเองก็ทำงานประจำอยู่ ก็ใช้สมาธิในเรื่องของการทำงานเป็นหลักนะครับ โอเค1นาทีผ่านไปแบบไม่ได้เลย โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า คนวันอังคารนะครับไพ่ใบแรกเจ้าชะตา9เหรียญ ราชินีไม้นะครับ ราชินีเหรียญนะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินนะ4เหรียญ6ถ้วยนะครับ2เหรียญนะครับ The Moon เด็กถือไม้นะครับ Page of Wands นะครับ แล้วก็ The Fool ไม่ใช่ Nine of Wands แล้วก็ สุดท้ายนะครับ Five of Pentacles จะบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่เป็นไพ่เหรียญเนาะเป็นเดือนที่ดีนะ เดือนที่ดีแต่มีติดขัดอยู่บ้างนะครับ ก็เป็นเดือนที่ทั้งดีแล้วก็ชะงักหมายถึงว่ามันรวมๆมันดีแหละเพียงแต่ว่ามันไม่ไปไหน มันชะงัก มันมีบางทีก็รู้สึกอึดอัดนะ9เหรียญในที่นี้นะครับ บอกเลยว่าเจ้าชะตานั้นถือว่าเป็นไพ่เปิดมาค่อนข้างดี เป็นไพ่เหรียญไพ่ดี เจ้าชะตาจะเป็นช่วงของการที่ได้อยู่ในช่วงเรียกว่าพักผ่อนนะครับ หรือเป็นการชาร์จพลังงานให้กับชีวิตนะครับ เป็นการเติมพลังให้กับตัวเอง หรือช่วงของการรีแลกซ์นะครับ ช่วงตุลาคม แต่บางคนไปเรียกว่า ไปอยู่แบบยังไงบ้านพักตากอากาศ ไปอยู่ในที่ที่แบบว่า ท่ามกลางธรรมชาติ หรือไป พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นไม่ได้หลายๆเคสแต่จะอยู่ช่วงทนเนี่ยคือ อาจจะเป็นช่วงของการเติม energy กับตัวเองนะครับ หรือช่วงของการได้ไปเรียกว่า ไปเก็บเกี่ยวนะครับ กับประสบการณ์ต่างๆ ในเรื่องของ การค้าขายก็ได้นะครับ เช่นอาจจะมีคนเข้ามาแนะนำให้กับเรานะครับ หรือการที่เกี่ยวข้องกับพ่อม่ายแม่ม่ายจะเข้ามาเกี่ยวข้องกันเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับ รวมไปถึงว่าชีวิตคุณค่อนข้างสุขสบายดี เพียงแต่ว่า มันเหมือนกับยังไม่สุดนะครับ มันเหมือนลงนั้นในกรงทองก็ได้ บางทีมีความสุขแบบแกรนๆแต่ว่าไม่ได้ขัดสนอะไร หรือหลายๆคนนะครับ เป็นช่วงที่จังหวะชีวิตนั้นบ่งบอกว่าแบบ มันเหมือนกับอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความสุขตามอัตภาพแต่ว่าก็มีกินมีใช้สบายๆนะครับ ในภาพรวมคนวันอังคารในเดือนนี้เป็นเดือนที่เรียกว่าหลายๆคนนะครับก็มี เปรมปรีตัวเองเหมือนกันนะครับแล้วก็ในเรื่องของการที่หลายๆคนอาจจะมีเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเข้ามานะครับอาจจะเป็นเรื่องของการที่ทำกำไรการค้าขายค่อนข้างดีแล้วก็ในเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องของการที่ เรียกว่าผลผลิตนะครับสิ่งที่เราทำเนี่ยมันออกดอกหมดแล้วเนี่ยก็คือคุณ มีเรียกว่า มีสิ่งที่แบบสมมติผลงานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราทำนะครับมันมีสิ่งที่แบบเห็นผลเห็นรูปเห็นร่างและอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นทำนองนี้นะครับถือว่าเป็นดวงที่ดีนะเพราะเป็นไพ่เหรียญเปิดมาเป็นไพ่เหรียญหมดเลยครับแล้วก็เป็นราชินีถือไม้แล้วก็เป็นควีนถือเหรียญนะครับบางทีอาจจะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่หรือเป็นคนที่มีอายุคนสูงวัยนะครับอาจจะเป็นลูกค้าก็ได้เป็นหุ้นส่วนก็ได้นะครับเป็นแม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นญาติผู้ใหญ่นะครับเข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะสนับสนุนเรื่องของการงานสนับสนุนผลงานชิ้นงานของคุณในเดือนนี้ถ้าคิดจะทำผลงานทำชิ้นงานนะครับก็ถือว่าดี มีโอกาสที่จะทำแล้วเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะครับแล้วก็มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนมีคนที่จะเป็นลูกค้าหรืออุดหนุนผลงานชิ้นนั้นของคุณนะครับบางคนอาจจะ เป็นสิ่งประดิษฐ์ศิลปะหรืออาจจะทำของขายอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เรียกว่าจะมีกลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้ใหญ่ถึงจะดีนะครับหรืออาจจะเป็นคนสูงวัยนะครับเป็นผู้หญิง หรือคนที่มีลักษณะภูมิฐานผู้บริหารอะไรเงี้ยถือว่าทำเป้าได้นะครับ เรื่องของการงานยิ่งมี4เหรียญนะครับเนี่ยเป็นช่วงของการเก็บเงินนะแล้วจะดีและจะปังนะครับเป็นช่วงจังหวะที่เรียกว่าหลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกไม่มั่นใจกับ สภาพความเป็นอยู่ชีวิตสภาพการค้าขายบางคนอาจจะเรียกว่ายังรู้สึกมันนิ่งมันติดขัดอยู่ก็อาจจะมีความหวาดระแวงนะครับแต่มีเด็กถือถ้วยนะครับเดี๋ยวจะมีลูกค้าเก่าๆหรือคู่ค้าเก่าๆจะกลับมาเกี่ยวข้องกับคุณนะครับในเดือนนี้ สำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นะครับก็เรียกว่า ไม่ค่อยจะสุงสิงกับใครเท่าไหร่นักแต่ก็จะมีลูกน้องบริวารนะครับที่เป็นคนอายุน้อยกว่าเข้ามาหรือเกณฑ์เกี่ยวข้องกับเด็กหรือในอีกมุมนึงคือการที่ได้ไปทำอะไรเดิมๆนะครับสิ่งที่เดิมๆที่เคยทำมา ได้ใช้ skill เก่าๆรื้อฟื้นนะครับก็ถือว่าดีนะครับเรื่องของการงานมีสี่เหรียญเป็นไพ่เหรียญดีอยู่เหมือนกันนะแต่อาจจะถามถึงการก้าวหน้าการเติบโตอาจจะไม่ใช่ในเดือนนี้นะครับแต่ว่าเป็นเดือนที่เรียกว่ามันอยู่ตัวนะครับคุณเซ็ตทุกอย่างได้ค่อนข้างลงตัว แล้วก็ อาจจะ เก็บเงินได้อะไรได้นะครับค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ แต่ว่าไพ่การเงินมันมี2เหรียญนะครับบอกเลยว่าการเงินในเดือนนี้เนี่ย มันเป็น2เหรียญเนี่ยมันนิ่งไม่ใช่มันนิ่งมันแบบมันต้องหมุนเงินแล้วก็มีเดอะมูนเข้ามาบางทีมีความกังวลใจนะครับอย่างที่บอกว่าคุณมี4เหรียญในเซ็ตนะครับมันเป็นเรื่องของการที่ คุณมีเงินเก็บ นะแต่ว่าเก็บไม่ค่อยอยู่นะครับแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่มีความกังวลใจอะนะสี่เหรียญคือบางทีรู้สึกว่าไม่มั่นใจรู้สึกมีความหวาดระแวงพอมี The Moon ขึ้นมาบางทีมันเป็นความรู้สึกของคุณว่าเฮ้ยการเงินเดือนนี้จะเอายังไงต่อนะครับแต่จริงๆถามว่ามันได้มันไปได้มันหมุนเป็นช่วงของการหมุนเงินนะครับหมุนเงินวิ่งลอกอยู่วิ่งเต้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถามว่าสภาวะการเงินมันจะมีโอกาสหลุดพ้นจากวังวนเดิมๆไหมก็อาจจะไม่นะครับมันยังวนเวียนอยู่ในสภาวะเดิมๆที่เคยเป็นอยู่ แต่ว่ามี9เหรียญเข้ามาก็ถือว่าการเงินเดือนนี้เนี่ยไปได้ค่อนข้างดีนะครับเพียงแต่ว่า มันต้องหมุนเงินอยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ดูจากไพ่เหรียญนะครับเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะ ดูจากไพ่เหรียญจริงๆเนี่ยผมมองว่าดีนะแต่เป็นลักษณะที่หลายๆคนอาจจะได้เงินมรดกเงินเก่าเงินเก็บหรืออาจจะเป็นการพึ่งพาตัวเองเป็นหลักนะครับหลายๆครั้งต้องพึ่งตัวเองเนาะแล้วก็ สองเหรียญกับเดอะมูนนะสถานการณ์ต่างๆอาจจะเรียกว่ามันมีอะไรมาแอบแฝงอยู่นะครับเช่นคนที่คิดจะโกงเราหลอกเราต้องระวังนะครับทำให้เราแบบ ต้องคอยวิ่งเต้นหมุนเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีคนที่แบบมาหลอกมาโกงเราหรืออาจจะมา ในรูปแบบที่ไม่น่าไว้วางใจนะครับก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะมีคนไปไปมามาด้วยเช่นกันบางทีมาแล้วหายอะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นไปได้นะครับแต่เป็นว่าสถานการณ์การเงินอาจจะมีความวิตกกังวลใจนะครับถ้าคอนเซ็ปต์ไพ่เนาะ แต่การงานถือว่าดีอยู่นะครับแต่จะโดดเด่นด้านของการที่เกี่ยวข้องกับเด็กหรืองานเก่าๆหรืออะไรเก่าๆที่เคยทำมาหรือการคิดถึงอะไรเก่าๆนะครับ อาจจะนิ่งๆอยู่เนาะจริงๆถามว่าดวงเดือนนี้ค่อนข้างนิ่งยกเว้นการเงินนะครับมันต้องวิ่งเต้นอยู่ตลอดเรื่องของการเงินนะแต่ว่ามันไม่นิ่งแต่มันก็ไม่ได้ว่าเคลื่อนไปข้างหน้าซะทีเดียวนะครับมันยังกลับไปกลับมาอยู่ถ้าค้าขายก็ถือว่าดีนะ คือมีโอกาสที่จะแบบ เงินสะพัดหมุนไปหมุนมาอะไรเงี้ยนะใช้ไปจ่ายมาอะไรประมาณเนี่ยมันจะเป็นเรื่องทำนองนี้นะครับเรื่องของการเงิน ส่วนเรื่องของความรักดีกว่าความรักเป็นเด็กถือไม้กับ9ไม้นะครับบอกว่าถ้าในเดือนนี้ถ้าโสดน่าจะมีคนเข้ามาแต่ยังไม่ใช่เป็นความรักที่ จะบอกว่าสมหวังอะนะอาจจะมีเป็นการคุยคุยมองมองกันอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าเป็นคนคุยอยู่แล้วมันก็ยังกระท่อนกระแท่นอยู่บางทีหลายๆคนเบื่อแฟนอยากจะเปลี่ยนแฟนก็มีนะถ้ามีคู่อะไรอย่างเงี้ย นะหรือไม่ค่อยจริงใจกับความรักเท่าไหร่บางทีไปโฟกัสกับเรื่องของการงานนะครับ หลายๆคนจะมีโปรเจกต์เรื่องของการงานใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับเด็กถือเหรียญแบบเด็กถือไม้แบบเนี้ยนะ มีโปรเจกต์ใหม่ๆมี9คทานะครับเป็นเรื่องของการที่ อาจจะ เป็นช่วงของการที่ใช้พลังงานนะครับกับเรื่องของการ take action บางอย่างอาจจะเป็นเรื่องของความรักก็ได้ถ้าไม่ใช่การงานก็คือความรักที่หลายๆคนอาจจะ take over นะครับหมายถึงว่า ทำทุ่มเทสุดแรงอะแต่ว่ามัน มันเกินตัวไปนะครับบางทีอยากจะให้ความรักมันดีหลายๆคนก็อาจจะแบบทำเต็มที่ดันทุรังอะไรอย่างเงี้ยนะหรือแบกรับปัญหาแบกรับความรักที่มันเป็นอยู่ เพื่อให้ความรักมันอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยนะบางหลายๆคนก็พยายามที่จะแบบ handle มันไว้ควบคุมมันไว้หรือพยายามถือความรักนี้ไว้อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะก็เหมือนกับเป็นความรักที่หลายๆคนก็รู้สึกว่าเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็จะไปต่ออ่ะเหนื่อยก็จะสู้อะไรอย่างเงี้ยไม่ยอมนะครับน่าจะเป็นทำนองนี้หลายๆคู่เนาะแต่ว่า บางทีได้เจอคนรักที่นิสัยเหมือนเด็กถือไม้ก็เป็นลักษณะเด็กอ่ะไม่จริงจังไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นเรื่องเล่นไปหมดในเดือนนี้ก็ทำให้ หลายๆคนอาจจะต้องแบกรับทุกอย่างนะทุกปัญหาทุกเรื่องราวอาจจะต้องแบกต้องเป็นเดอะแบกในเดือนนี้นะครับถ้าเรื่องของความรักเนาะ เป็นไพ่สรุปคือ5เหรียญนะครับหลายๆคนในเดือนนี้นะครับพยายามที่จะทำอะไรหลายๆอย่างทุ่มเทหลายๆสิ่ง แต่หลายๆครั้งที่เราสิ่งที่เราทำไปเนี่ยคนอื่นไม่ได้เห็นด้วยไม่ได้ยอมรับกับสิ่งที่เราทำหรือไม่ได้เห็นคุณค่ากับสิ่งที่เราทำ เป็นเรื่องที่อาจจะต้องไปหาหมอนะครับมีโอกาสจะต้องไปหาหมอด้วยแล้วก็5เหรียญเนี่ยเป็นเรื่องของการปิดกั้นเห็นไหมมันอยู่เหมือนกับเป็นช่วงของการที่แบบแยกตัวออกไปอ่ะนะ แยกตัวออกไปอย่างเงี้ยมันอาจจะบ่งบอกว่าหลายๆคนในเดือนนี้เป็นช่วงของภาวะโดดเดี่ยวนะครับเนี่ยมี9เหรียญนะครับเป็นช่วงของการอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวไม่ค่อยวุ่นวายกับใครนะ ดูจากไพ่เนาะ มันเป็นความโดดเดี่ยวที่เรียกว่าคุณก็กินดีอยู่ดีนะครับหรืออาจจะพอที่จะมีฐานะหรือพอที่จะไม่ได้ขัดสนอะไรขนาดนั้นนะครับ เนาะดูจากไพ่คราวนี้ระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยระวังเรื่องของหนี้สินนะเป็นหนี้สินหรืออาจจะต้องติดหนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือคน มายืมเงินแล้วไม่ใช้คืนก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับคนวันอังคารนะในเรื่องของสุขภาพต้องระวังในเรื่องของน้ำเหลืองน้ำหนองน้ำในร่างกายเรานะครับหลายๆคนมีการคิดถึงคนรักเก่านะครับคิดถึงแฟนเก่าหรือโอกาสหวงหึงแฟนเก่านะครับอาการ แฟนเก่ากำเริบอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปเจออะไรบางอย่างที่แบบ สะกิดตาสะกิดใจก็จะมีอาการหึงหวงเกิดขึ้นนะครับประมาณนั้นเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับคนที่เกิดวัน อังคารนะครับคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย